สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เห็นอะไรไหมจ๊ะ หลายคนเวลากินมาม่า บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หลายคนก็จะไม่กินตัวนี้ใช่ไหม เพราะโซเดียมมันสูง โซเดียมมันเยอะ แต่คนที่รักการปลูกหลายคนจะรู้ดี ตัวนี้แหละที่จะช่วยทำให้ต้นไม้พืชผัก มันเขียวสด แล้วก็ มีการเจริญเติบโตที่ดี ทำยังไงทำยังไง คือหลายคนรู้แล้ว แต่หลายคนก็ยังไม่รู้ มือมาหัดปลูกก็ยังไม่รู้ เพราะฉะนั้น ถ้าใครมีแบบนี้อย่าทิ้ง ของดีต้นไม้ชอบ จะบอกให้ เราอะทำมาตลอด ทำแบบนี้นะจ๊ะ ใส่ไปเลย คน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 เลยเนี่ย ประมาณสัก แก้วของเรา ไง ประมาณนี้ แก้วใหญ่ๆก็ได้ ใครมีแก้วใหญ่แล้วก็คนไป คนเลยนะ เนี่ยโซเดียมสูงๆ ผงชูรสเยอะๆ ต้นไม้ชอบ หลายคนรู้แล้ว คนรักการปลูกส่วนมากจะรู้ เขาไปช่วยทำให้ คือไปช่วยเร่งราก ให้รากแข็งแรงดูดปุ๋ยได้ดีด้วย มีเกลือ มีส่วนผสมอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อพืช คืออะไรที่คนกินได้อะ พืชก็กินได้ เพราะฉะนั้นอย่าทิ้ง ถ้าหมดอายุแล้ว มาม่าเนี่ยไปดูในตู้เย็นสิ ในตู้ที่มันหมดอายุแล้วทำไง แกะออกมาในเครื่องปรุงพริกเพลิกก็ได้หมดเลย มาผสมเงี้ยแล้วก็รดราด ต้นไม้ก็จะเขียว เลย อันนี้เราผสมเยอะเยอะไปนะเนี่ย ถ้าได้แก้วใหญ่ๆกว่านี้จะดี แต่ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา อยากให้ทุกคนรู้ไว้นะจ๊ะ มือใหม่หัดปลูก ถ้าเจอพวกเครื่องปรุงอ่ะอย่าทิ้ง แบบประเภทหมดอายุแล้วอะไรเงี้ย หมดอายุแล้วทิ้งหมดเลย ถ้าคนรักการปลูกเขาจะไม่ทิ้งเครื่องปรุงทุกชนิด เครื่องปรุงที่ติดมากับอาหารที่เราไปซื้อกุ้ยตงกุ้ยเตี๋ยว ราดหน้าอะไรที่มันมีเครื่องปรุง พวกอะไรนะ พริกน้ำส้มงี้ พวกซอส เครื่องปรุงต่างๆเนี่ยเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยกับต้นไม้ หลายคนก็ยังไม่รู้ แต่คนรักการปลูกรู้ดีนะ แต่มือมาหัดปลูกอาจจะยังไม่รู้ ก็เลยทำคลิปให้สำหรับคนที่ไม่รู้ได้ดูนะจ๊ะ จำเอาไว้ว่าเครื่องปรุง เป็นปุ๋ยชั้นดี ที่ต้นไม้ชอบมาก ถ้าเป็นพริกมันก็ช่วยไล่แมลงด้วย เข้าใจป่ะ พริกน้ำส้มผสมกัน สมมติมีถุงมีพริกน้ำส้มเนี่ยเอามาผสมกัน ผสมน้ำใส่แก้วนี้ก็ได้อะ ใส่แก้วเนี้ย ใส่น้ำให้เต็ม แล้วก็รดราด พริกก็ไปช่วยไล่แมลง น้ำส้มก็ช่วยไล่แมลง แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อพืชด้วยนะ นะ คนที่เขาทำมาเนี่ยเขาก็รู้ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสามารถทำตามได้ แต่ถ้าไม่อยากให้มันเปลืองก็เอาแก้วใหญ่ๆหน่อย คือมันไม่มีสูตรตายตัว ของเราส่วนมากก็จะใช้แก้วอย่างเงี้ย อ่ะโฆษณาให้บ้านเนยหอม <laughs> เบเกอรี่เฮาส์ <laughs> ใครสนใจก็ไปติดต่อหาซื้อได้นะจ๊ะ <laughs> มีเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้วย อ่ะ ป้าป้าชอบซื้อมากิน ก็เลยเก็บแก้วพวกนี้เอาไว้ไอ้ป๋องป๋องไว้ แม่ มีอะไรก็แชร์กันนะ ถ้ามันเห็นผลแล้ว เนี่ยมันจะเห็นผล คือต้นไม้ของพวกเราอ่ะ คือถ้าได้พวก ผงชูรสอ่ะ เอาเป็นว่าผงชูรสอ่ะ มันจะเคี้ยวดีจริงๆเลย นะ สังเกตดีๆ แต่เราจะมาเอามาใช้ เอาผงชูรสมาใช้บ่อยๆได้เปล่า เปลืองเด็ก ไปหาเก็บมาเนี่ย ใครที่แบบมันหมดอายุแล้วเอาแกะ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  มาม่าก็เส้นมาม่าก็ไปหมักทำปุ๋ยได้ ในตัวเส้นของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็จะมีพวก เขาไปชุบน้ำซุปก่อนนะแล้วเขาก็ เอามาทำใช่ป่ะ มันก็จะมีพวกเกลือพวกโซเดียมอยู่ น้อยๆหน่อย ไม่มาก โอเค ไปละ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ สู้กันต่อไป YouTube ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยๆ ก็ตามเขาแล้วกัน แค่นี้นะ